เบิ่งน้ำต้นน้ำ น้ำไหลไปจากพี่เด้พี่น้อง น้ำไหลไปจากที่นี่เด้ ตะกี้ฮอดคูฮอดคันคูพุ่นเด้พี่น้องก้านน้ำ เบิ่ง <coughs> น้ำไหลเฮเฮห้วยบ้านทัน สายน้ำยังไปนาแต่ยาย
นี่ยังปุ๋ยเลยยาย
น้ำท่วมบ่
ปุ๋ยเต็ม
อันข่อยไปสีเขา
เอาไปสีเขา
สีเขา
มันบ่มาส่งสิไปสีอย่างเงี้ยนะ
ไปสีเองมาเองละ
โอ้เลย
ได้ห้ำความบ่น่ะ
บ่แล้ว
บ่เอา
แล้วอยู่บ้านน้อยโนนแดงแต่ยาย โอ้เราไป
ไปหน้าละบัดนี้เนี่ย คิดเบิ่งแล้วว่าไปสีแม่มาเด้อ
<laughs> เมีย
มันไปท่วมอยู่บ้านลาดนี่ว่ามาเบิ่งว่าน้ำมันมาจากไสมันท่วมอยู่ทางออกหนองกุมไปบ้านน่ะ
ที่มันลงไปแต่พี่ละ
โอ้มันลงไปแต่พี่
โอ้ยไปก่อนอยู่บ้านติดบ้านไหม
มันหลายคักแต่ตะกี้
โอ้ยพี่มันท่วมออกนี่เด้นี่ นี่
เนี่ย
เออ
โอ้
ห่วยผู้ห่วยจะล้น
โอ้คูห้วยจนล้น
มันไหลลงไปแต่พี่แล้วก็ไปพุ่นแล้ว
สุดท้ายไปอยู่
ไปบ้านหนองอุ้มไปบ้านหนองอุ้มก็ลงพุ่นแล้วทงไงพุ่นแล้วล่ะ
เออ พุ่นแล้วไปฮอดตีนบ้านลาดแล้วเดี๋ยวนี้
บ้านไป อยู่บ้านลาด
ที่
อยู่นาไปยี่แย่จักไปยี่แย่ว่าเจ้า
มันจักตัว
นั่นแหละ ท่วมหมดแล้วไปยี่แย่น่ะทางน้ำมันไปค้าอยู่ทางบ่มีพอ เพิ่นเฮ็ดหน
มันลงฮอดพุ่นแล้วว่าที่
เพิ่นเฮ็ดเถียงนาใส่หนทาง
ฮอดพุ่นแล้วฮอดตีนบ้านลาดพุ่นละ
พอไว้ไหม
เอาเพิ่นบ่เฮ็ดเพิ่นบ่ใส่ท่อติ
ท่อมันน้อย
โอ้ยมองมันน้ำไหลซ้ำนี่
ที่
มองมันปากสั่งบักปากจังซี่นี่บักใหญ่จังซี่เจ้าเพิ่นเฮ็ดเถียงนาตันไว้
ตันไว้
เออโคนน่ะ
เอาเพิ่นคือบ่
น้ำไหลไปจากพี่ละพี่น้อง
น้ำบ่มีไป
คือบ่ใส่ท่อ
อันนั้นร้านเจ้าของนานี่ร้านหวยโจม
ต้นสายและปลายเหตุ ฝนตกทางอื่นมันไหลมาน้ำห้วย
นี่มัน มันนี่ดี
มันน้ำมัน
น้ำห้วยน้ำคลอง
มันเสียหายคักโพด
มัน
ร้าน
ของเพิ่น
ร้านน่ะเสียหายอยู่ประมาณ15ไร่
ท่วมฮอดอันหนทางเส้นนี้เพิ่นว่า
เสียประมาณ เป็น
อยู่ทางหนองบัวเพิ่นสิเป้งให้กันอยู่เด้
เดี๋ยว เสียงน้ำไหลเด้อพี่น้อง
บ่แล้วเพิ่นก็บ่ว่า
ไหลยุยยุยยุย
ขอเป้งเพิ่นก็เป้งให้อยู่ มันก็ไหลลงไปแต่พี่ละ
ต้นสายต้นน้ำ ไหลไปตะพี่ละพี่น้อง
ลงห้วยทางพุ่น ล้นเด้ล้นเลย
ของร้านนี่มันเป็นเขา
พามาเบิ่งต้นน้ำนะพี่น้องเนาะ
มันเป็น ตกไหล มันนี่ก็เลยว่านยา
น้ำที่ไหลไป
ว่านเป็นน้าถมเด้
ฮอด ทงบลาด
มันมาตกแมนเหมือนนั้นยามมื้อเช้ามันตกคักนั่น
เอา อันเขาขี้นกมันฮอดพุ่นติ
เขาขี้นกคือเขานกจักเขานกบ่ได้
มันจัก
ว่าเป็นบนลาดสุดยอด
ปีกายนี่กินบ่ได้จักเม็ดคนหนึ่ง
บ่ได้เนี่ยหลานบ่ได้เที่ยวหลานก็สิบ่ได้เที่ยวรถเที่ยวลงไป
ท่วมฮอด
ว่าน้องเพิ่นว่า
คันคูเพิ่นว่า
ก็เลยว่า
คูนี่ใหญ่ๆนี่พี่น้อง
มีหยังว่าเขาไปหาปลา
นี่มันบกไว้ได้นี่มันไปขอนอยู่นะแสงดาวพุ่น
ว่า หน้าเฮ็ดทานั่นจะว่าหน้าแห้ง เขานกหลายๆวันน้ำผมกับนั่นดำ
เดี๋ยวพาไปเบิ่งการน้ำเนาะพี่น้อง
ดำไปขายขาเขาขี้นกเริ่มเบิดให้หนึ่ง
เรา
จนว่าบ่ได้เข้าแล้วล่ะ
เราวาง
เป็นน่ะน้ำ
ขายน้าตมจะยัย
เออ
มันมาตกยังมื้อเช้า
นี่แหละ มันไหลไปแต่พี้แล้วพี่น้องเอ้ย น้ำนี่ไหลไปท่วม
คว้างหน่อยเนี่ยมันบ่มีคว้าง
นี่มันบกเด้นี่พี่น้อง ตะกี้มันท่วมฮอดคันคูคันหนทางนี่ ไปเบิ่งการน้ำเนาะพี่น้องเนาะ
มาตะโขกกลางสองดอก มาตะโขกกลางนี่สองดอก
<laughs> ได้ป่นอยู่ดอกว่าติ แสงดาวพาไปเบิ่งน้ำ การน้ำมันบก หาหยางเนาะพี่น้องเนาะ พามาดูต้นน้ำนี่ <laughs> อันนี้น้ำบกแล้วพี่น้อง เบิ่งการน้ำ น้ำมันอยู่ไกลๆ มันไหลไปฮอดไกลแล้ว ตอนนี้มันหยุดแล้ว ผักบุ้ง อันทงบ้านทันพี่น้อง บ้านทัน <coughs> เบิ่งต้นน้ำ เต็มท่อนี่ล่ะเพิ่นว่า ท่วมฮอดคันคู มันล้นคันคู มันก็เลยล้นไปฮอดทงบ้านลาด ต้นน้ำ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะเนาะ พามาเบิ่งต้นน้ำ น้ำที่ไหลไปถึงบ้านราด ที่ไหลไปฮอดนาแสงดาวนี่แหละ มันมาจากทางนี้แหละพี่น้อง ห้วย คลิปนี้เอาไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ